พี่น้องเอ้ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอดใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจังได้มาหาแว ใจประสงค์แน่วแน่กะจังมาพ้อพบกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
งัวงามฟาร์มฮ้อยปั้ม แต่ว่าเป็นน้ำจิ้มซื่อๆได้ครับเนี่ยบ่ท่านได้
จิ้มน้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มซื่อๆให้พี่น้องชมความงามของ งัวงามฟาร์มฮ้อยปั้มต่างๆนะครับ พิกัดก็อยู่ หนองต้อนนะครับผมหลังเขียงเนื้อในห้อยแหล่คือเก่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
มาจากกอไผ่น้อยหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ไปบ้านทางงามหนึ่งกิโลเมตรนี่แหละครับอยู่ตรงกลางพอดีเลย เอาผมกะ บ่ท่านได้ อ่าข้อมูลอย่างมากมายนะครับผมมาเห็นแล้วผม ติดอกติดใจแต่ว่าบ่ท่านได้ถามฮ้อยปั้มเพิ่นดอกเดี๋ยวมือ ได้พูละพร้อมกันพูละจังสิมานะครับผมเอาข้อมูลฝากไปหาพี่น้อง
แม่นครับเบื้องต้น
เนาะ น้องห้อยเมื่อเบื้องต้นน้องห้อยเนาะ
แม่นครับแม่น
เอา เอาสำนีซะเกิน น้ำจิ้มน้ำจิ้มซะเกิน
น้ำจิ้มแม่นครับตัวนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มมันไดีมีโปรโมชั่นให้เพิ่นว่า
แม่นมีจัดโปรครับตัวนี้เดี๋ยวน้ำจิ้มพี่น้องกดติดตามไว้
สิจัดโปรว่าซั่น เออ เออ
เอ่อช่องนี้ให้พระจวดไว้ ส่วนลดพิเศษนะครับ
ครับผมครับ
ครับครับขอบคุณครับ
โอเคโอเคโอเค